ผมชื่อเฮงรวยครับ ตื่นเช้า กินข้าว นอน สบายใจ ดูรวยนอน รวย รวย จะนอนเลยนักหนา ดูหน้ามันดิ รวย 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 ตื่นตื่นตื่น ตื่นเร็ว เร็ว เที่ยวกันไหม ไปไหม เดี๋ยวพาไปเที่ยวไปไหม รวย รวย <laughs> ดูหน้ามันดูหน้ามัน รวย รวย ตื่นเร็ว เดี๋ยวพาไปเที่ยว ดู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  ตื่นตื่นตื่น เอ ตื่นตื่นตื่นแล้ว รวย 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 ตื่นเร็วตื่น ตื่น เอ้ย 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 เร็ว เร็ว มีใครมาหาหน่อยนี่นี่สาวมาหา ตื่นเร็วเร็ว สาวมาหาหน้าบ้านเร็ว ตื่นตื่น ตื่น ไม่ยอมตื่น <laughs> นอนจริงเหรอ นอนจริงเหรอ หืม ตื่น ตื่นเร็ว ไปเที่ยวกันปะ ปะ เร็ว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  เร็ว เร็ว แต่งตัวรอแล้วเนี่ย เร็ว เร็ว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  ยังก็นอนต่อ ไปคนเดียวก็ได้ ไม่งอแล้ว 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 บ๊ายบาย